โอ้ผมได้ยินเลยแต่ว่าผมนึกว่ามันเราไปเหยียบไอ้ไม้หลามลูกที่สอง
อืม
โป๊ะหลามลูกที่สองตัวลูกที่สองออกลูกที่สามก้าวไปผมจ่อตรงนี้เลย
หันไปคือหันไปคือปลายกระบอกปืนนี่มาตรงนี้แล้ว
นี่ก็ถึงนี่
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะกดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ผมมีธุระที่บ้านด่วนแต่ว่าแฟนผมไม่รู้ว่าผมคือใครผมยังไม่บอกว่าผมไข่หมูกเจิมเส้งเอียด
ครับ
แต่ผมไปเปลี่ยนชื่อเจริญผมมาพบกับเอียดคุยกับเอียดไอ้ฟังอย่างนู้นอย่างนี้ก็พอมาคิดอีกทีว่าถ้าเราเอาเอียดไปทำงานไปจับผู้พิพากษาที่ผู้พิพากษาน้องจะลำบากผมก็เลยตัดสินใจว่าถ้าตายให้ตายคนเดียว
ครับ
ให้เอียดไล่อยู่ชีวิตรักษาพ่อรักษาแม่ ผมก็เลยตัดเอียดไปแล้วก็พอมาตอนหลังผมก็ตามหาผู้พิพากษานี้ไปที่กระบี่ไม่เจอไปที่ตรังไม่เจอหวนกลับไปที่สงขลาบทนั้นไปหลายวันแล้วก็เลยตัดสินใจวันนั้นจำได้ว่าวันศุกร์ตอนหัวเช้านี่ผมก็ไปเช็คผู้ต้องขังออกมากี่คนจากเรือนจำก็ออกมาประมาณ
อืม ครับ
40-50 คนได้พอเช็คเรียบร้อยเสร็จแล้วผมก็มาดูบัลลังก์ว่าบัลลังก์ไหนที่ว่าเหมาะสมที่สุดกลับจากที่ศาลแล้วก็ขี่รถแท็กซี่มาแล้วก็มาที่โรงแรมมาพักโรงแรมเพราะผมตั้งปืนไว้เทียนผมก็เอาปืนมาเอาปืนใส่ถุงใส่เรียบร้อยแล้วก็เดินไปพอลงจากรถก็ขึ้นไปบนศาลแต่ว่าเจ้าหน้าที่มันอยู่กันประมาณสัก10 กว่าคนได้แต่ว่าปืนผมใส่ถุงไว้ปืนสั้น9 มมใส่ถุงไว้แล้วผมก็เนียดรักอะไรตรงนี้
เหน็บรักแร้
เนียดรักอะไรแต่ว่าผมไม่คิดว่าไอ้ด้ามปืนมันโผล่ออกมาตำรวจชี้ไปเลยบอกลูกลูกพอผมตำรวจชี้ผมก็เดินไปปั๊บ
ครับ
ผมก็บุกเข้าไปเอาปืนไปที่ผู้พิพากษาทนายก็วิ่งออกอัยการก็วิ่งออก 3-4 คนวิ่งออกหมดเลยแล้วกับผู้พิพากษาที่ผมล็อกคอติดแล้วผมเอาปืนจี้ไว้แล้วก็ข่มไว้ติดกับฝาแล้วเรามาคิดว่าผู้พิพากษาคนนี้ไม่ได้มีมลทินกับเราแล้วปืนผมเก็บไว้นะปืนไอ้9 มมผมเก็บไว้
ครับ
กลัวว่าอีผิดพลาดอย่างหนึ่งอย่างใดปืนอีไปลั่นใส่ผู้พิพากษาผมก็เก็บไว้พอเห็นว่าไปไม่ได้แล้ว
อืม ครับ
ผมก็ผลักผู้พิพากษาออกให้ผู้พิพากษาได้ปลอดภัยก่อนแล้วผมก็ยกมือให้ตำรวจเข้าไปมัดตำรวจก็ตีลังกาไปเลย
อืม
ยกมือแล้วก็จับปืนผมมาพาผมมาโอ้ยมันซ้อมไอ้ตำรวจใจไอ้ ผู้ต้องขังอ่ะ
คือลุงเข้าไปเนี่ยความตั้งใจของลุงเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยคือเข้าไปหาผู้พิพากษาคนนั้นที่ตัดสินเราในวันนั้น
ไอ้คนที่ตัดสินตลอดชีวิตไม่เจอแล้ว
คือเราตามหาทั่วแล้ว
ไม่เจอแล้วแต่ไอ้นี้ที่ตัดสินใจว่าไปที่ผู้พิพากษาเพื่อประกาศให้รู้
หลายจังหวัดแล้ว เพราะอะไรเพราะอะไร
ว่าผู้พิพากษาบางคนไม่มีความยุติธรรมเรื่องไข่หมูกหลายปีมาแล้วเพราะไข่หมูกไม่ได้เป็นโจรประกาศให้สังคมได้รับรู้ว่าไข่หมูกหุงแกงให้ญาติพี่น้อง 3-4 คนกินข้าว2 มื้อแล้วศาลพิพากษาผมตลอดชีวิตให้สังคมได้รับรู้แล้วกับผมยอมมอบตัวและเข้าเรือนจำอีก นั่นความคิดผม
แค่นั้น
ไม่แค่นั้นแค่นั้นไม่ได้คิด
แต่ถ้าถามว่าวันนั้นถ้าเจอผู้พิพากษาคนนั้น
เรียบร้อยผลสุดท้ายเราได้มารู้ทุกวันนี้ว่าศาลตัดสินไปตามนโยบายตามกฎหมายตามมาตราเรามีส่วนร่วมในคดีนี้บ่มีส่วนร่วมคดีศาลตัดสินได้ถึงตลอดชีวิตและประหารชีวิต
แต่อันนั้นคือความเข้าใจณปัจจุบันณเวลานี้มันเนิ่นนานมาแล้วแต่ณตอนนั้นเนี่ยกูไม่ผิด
เข้าใจ ปัจจุบัน ครับ ใช่ใช่ใช่ ครูไม่ผิดครูไม่ผิดใช่ใช่ใช่
เนี่ยนะฮะ แต่นี้มีความฉุกคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยคนนี้ไม่เกี่ยวก็เลยกลัวปืนเนี่ยจะลั่นไปโดนเขา
อีลั่นใส่ผู้พิพากษาไว้ผลักออกไป
ยอมที่จะมอบตัว
ให้ มอบตัว ให้ตำรวจจับเข้าอยู่ในเรือนจำ
เป็นคดีใช่ไหมสรุปแล้วการทำอย่างนี้
เป็นคดี
ถูกจับ
ถูกจับศาลพิพากษา
เขาฟ้องมาคือคดีอะไรฮะ
ที่ ทำร้ายร่างกายผู้พิพากษามันอ้างว่าผู้พิพากษาคนดีผมไปจับกระดูกแตกพูดภาษาบ้านเราก็คือเคล็ดแต่ไอ้นู้นมันเป็นกระดูกแตกพิพากษาวางโทษเรารับสารภาพศาลยกมา15 ปีวางโทษรับสารภาพลด1 ใน 3 ยังเหลือ11
ครับ
ปี 3 เดือน 4 เดือน
11 ปี 4 เดือน
ครับ 4 เดือน
นี่นะโอ้โห
ครับครับ
ปี2530
ใช่
ถูกไหม
ใช่ใช่
คืออันเนี้ยรอบนี้จะเป็นจุดพีคอีกจุดหนึ่งนะต้องบอกกันว่า
ใช่
มีเรื่องทั้งข้างนอกและไปมีเรื่องตอนอยู่ข้างในเรือนจำด้วยนี่นะอ่ะ
ครับครับอันนี้ครับ เสร็จแล้วก็หลังจากนั้น
ก็โดนควบคุมตัวไป
เขาส่งตัวไป ดำเนินคดีที่กระบี่คดีนี้ที่ว่าผมไปจับแยกกาไทยเลย
ที่เรือนจำ คดี1,500,000 บาทเนี่ย
1,500,000เนี่ยแต่ว่าเจ้าทุกไอ้คนที่เราจับตัวประกันเขาไม่เอาเรื่องเขาขอร้องตำรวจว่าอย่าเอาเรื่องเขาไม่ชี้ตัวผลสุดท้ายคดีนั้นไม่ขวากไม่ฟ้อง
เพราะอะไร แต่เพราะอะไรทำไมเขาไม่เลือกที่จะชี้ลุง
เพราะเขาคิดว่าเราเป็นคนดีเอาเงินเขามา1 ล้านบาทแล้วเขาพูดกับผมว่า1,500,000ให้มันจบกันแค่นี้ต่อไปอย่าไปคิดทำเขาอีกเราก็รับปากว่าโอเคเรามาเป็นญาติเป็นพี่น้องกันหลังจากนั้นก็คือเราไม่มีอะไรเจ้าหน้าที่เจ้าของคดีมันมาเยี่ยมผมในเรือนจำมันว่ามันขอเงินสักแสนคดีนี้ผมบอกผมไม่มีเงินแสนที่ไหนอ่ะเสร็จแล้วผมก็เขียนจดหมายให้ผู้คุมไปพาไปให้กับไอ้ตัวประกันเนี่ยให้ตัวประกันมาพบผมด่วนมาเยี่ยมผมด้วยแล้วผมก็เล่าความจริงให้ตัวประกันว่าผมจะเอาเงินที่ไหนมาให้ตำรวจ100,000 บาทในคดีนี้แล้วตัวประกันบอกไม่ต้องมูผมจัดการเองไม่ต้องให้เงินใครสักบาทหนึ่ง
โอ้โห
เพราะคดีนี้ผมไม่เอาเรื่องแล้วก็ทุกวันนี้ก็ตัวประกันก็เสียชีวิตแล้วลูกก็เป็นดาราผมจำไม่ได้ว่าดาราอะไรดังเว้ย
โอ้โหนี่นะต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะกับตัวประกันที่ลุงหมู่เขาเคยได้สร้างวีรกรรมไว้นะต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเขาเสียชีวิตจากเราไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ ใช่ ครับครับ ครับ ผลสุดท้ายก็
นะอ่ะ
กระทงกลับพัทลุงอ่ะ
เอาล่ะทีนี้เข้ามาเนี่ยเรือนจำเป็นเรือนจำที่บ้านแล้วเรือนจำพัทลุง
ส่งกลับพัทลุงนั้นก็ได้รับอภัยพ.ศ. 30โทษยังเหลือน้อยก็ออกไปเรือนจำที่หนีเรือนจำเลย
แต่ก่อนที่จะได้รับอภัยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าในระยะเวลาที่อยู่ในเรือนจำพัทลุงเนี่ยในการเป็นอยู่เนี่ยต้องบอกว่าทำตัวดีประพฤติตัวดีไม่ได้เกเรอะไรเลยอยู่ในกรอบของระเบียบเรือนจำหมด
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ไม่ได้เกเร ผมทำงานกลางคืนผมไม่ได้นอนเลยเพราะผมอยู่กองงานจัดสรรแล้วผมทำกระเป๋าลิเภาแล้วผมทำกระเป๋าลิเภาส่งเสด็จนะถวายราชินีนะ
อืม โอ้ย
ถวายเสด็จย่านะกลางค่ำกลางคืนผมไม่ได้นอนเลย
ครับก็ทำกระเป๋าเนี่ยนะ
ลูกหนึ่ง 3-4 เดือนผมทำกับย่านลิเภานะ
โอ้โห ครับ
ผมสักอย่างดี
อืม
ออกแบบอย่างนี้ผมประมาณนายก็ชอบว่าเราคนประมาณนายก็ไม่ได้คิดว่าเราเป็นคนเกเรกล้าไปอยู่ในเรือนจำ
ครับ
ก็แสดงว่าพูดให้ว่าคำว่าผู้ต้องขังเกลียดผมไม่มี
อืม
มีแต่รักห่วง
อ่านะก็คือว่าทำตัวดีมาตลอดจนตัวเองเนี่ยได้รับการคัดออกกองนอก
ปาจี ใช่ใช่ใช่ ออกกองนอกแล้ว
อ่าแล้วเหลือโทษอีกแค่
กองนอกแล้ว 3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่าๆแล้วมันเกิดเหตุอะไรขึ้นนะที่ลุงถึงได้หนี
คือตอนนั้นที่ว่าคือประวัติของลุงนี่มันมีความแค้นอยู่หลายประเด็นแล้วในช่วงนั้นตอนที่ลุงเจิมแหกเรือนจำพัทลุงยังอยู่ 4-5 เดือนนี่เพราะคนที่มาฆ่าน้องชายผมเป็นนสเป็นตำรวจมันจะไปยิงผมหน้าเรือนจำแล้วผมไปบอกผบ.เรือนจำว่าผมไม่ออกแล้วเพราะเขาจะมาฆ่าผม
อืม อืม
ผบ.เรือนจำไม่เชื่อหาว่าผมขี้เกียจออกไปทำงาน
อืม อืม ไม่อยากทำงานอีก
ไม่อยู่ 3-4 วันผมก็ชวนนายมาหนีเลย วันเสาร์วันนั้นว่าจะไปเยี่ยมญาติแล้วไปหาเบี้ยอย่างนี้
ครับ
สมมติว่าได้มาจากหมื่นนี่ผู้คุมกับ 5,000 ผม 5,000ต่อรองแล้วผู้คุมก็พาผมมาพอมาถึงมาพบกันญาติ
อ๋อก็คือว่าเราพูดต่อรองกับเขาแบบนี้ แต่เจตนาเราอะต้องการมาหาญาติอย่างเดียวจริงๆตอนนั้นไม่ได้คิดหนีอะไร
มาหาญาติไม่ได้คิดหนีอะไร ไม่ได้คิดหนีอะไรแต่ว่าพอคุยกับญาติญาติได้อื่นไปรู้สึกว่าประมาณ10,000
อืม
กว่าบาทแต่พี่สาวบอกว่าให้พี่หลวงไปพบเอียดเอียดยังเงินเยอะ
ครับ อื
เอียดไปปล้น
ม
มาจากไอ้สตูล
อืม
หลายล้านแล้วผมก็
อ๋อ
ไปพบเอียดพอไปพบเอียดติด
ทั้งที่จะกลับอยู่แล้วนะ
อีกกลับแล้ว
อ่า
ไม่ได้คิดหนีอะไรเลยแต่ไปพบเอียดพรรคพวกมันอยู่กัน10 กว่าคน
อืม
อาวุธสงครามเพียบ
ซึ่งตอนนั้นก็คือตั้งกลุ่มอีกแล้ว
ตั้งกลุ่มเป็นโจรแล้วกลุ่มโจรของเอียดดังอยู่แล้วเรามาถึงเห็นปั๊บเอียดไอ้กินเหล้าผมก็มึกเหล้าทีไปเลย
อืม พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เราพาเราไปด้วย
เจ้าหน้าที่ไม่กล้าไปผมขวากให้อยู่บ้านญาติแล้วก็ญาติพาผมไปที่ในป่า
ครับ อ๋อถ้ากับลุงอะไปกับญาติ
เสร็จแล้วก็พอไปถึงคุยปั๊บความคึกขนองอ่ะ
ครับ
เย็ดแม่ไอ้พวกศัตรูที่ว่ามันฆ่าน้องชายผมมันไปยิงผมหน้าเรือนจำเพราะมันคิดว่าไข่หมูออกมาต้องตามฆ่ามันแม่
อืม แก้แค้นแน่
แล้วเอียดกำลังตามฆ่าอยู่เอียดก็ตั้งกลุ่มโจรแล้วก็เลยตัดสินใจเอียดกูไม่ไปแล้วไหนๆก็กูเป็นโจรมึงเป็นโจรกูเป็นโจร
ครับ ครับ ทั้งที่เราเหลืออีกแค่3 เดือนหน่อยๆนะ
3 เดือนไม่เกี่ยวกันวันสองวันก็ไม่เกี่ยวกัน
อืม
ผมตัดสินใจว่าหนีแล้ว
อ้าวแล้วเราวางแผนกับหลวงเอียดยังไง
ก็วางแผนเอียดให้ไปถึงตัวผมมาให้เอียดไปรอพาพวกไปดักกับหน้าและผมก็ขี่รถมาที่ไทยกลับเรือนจำ
กับเจ้าหน้าที่
ไอ้พวกนี้มาถึงถามว่าไปไหนเอาปืนขู่ผมว่ามาวันญาติชื่ออะไรเจิมเอียดไข่หมกอ้อยเปรตฆ่าพี่ฆ่าน้องกูฆ่าให้หมดผลสุดท้ายเราวางแผนก็ตามเป้าหมายเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยกลับไปแล้วก็เอาตัวผมมากันหลังจากนั้นก็ประมาณสักเดือนกว่าๆเอียดถูกจับพอเอียดถูกจับผมก็รับตำแหน่งแทน
โอ้โหนี่นะแผนการที่วางกับหลวงเอียดไว้เนี่ยคือซึ่งตอนนั้นเจ้าหน้าที่อยู่บ้าน
เจิมเจ๊เอียด ใช่
วางไว้ว่าเดี๋ยวมึงอ่ะไปชิงตัวประกันกูหลังจากที่กูกับเจ้าหน้าที่กำลังจะกลับเรือนจำแล้วมึงเอากลุ่มของพวกมึงอ่ะไปดักกูเหมือนเราทำตัวมึงกับกูไม่รู้จักกันแต่กลายเป็นโจทย์กัน
ใช่ วางแผนกันแล้ว ไม่รู้จักกันเลยใช่
ว่ามึงเนี่ยจะต้องการตัวมึงและให้เจ้าหน้าที่เนี่ยกลับไปถูกไหม
ใช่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  ใช่ ใช่ใช่
แล้วสุดท้ายก็ทำเป็นผลสำเร็จด้วยเจ้าหน้าที่ก็เชื่อ
ใช่ ก็เชื่อ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็กลับไปบอกกับทางกรมทางเรือนจำว่า
ทางไอ้เรือนจำว่าพรรคพวกไข่หมูกไป
ไข่หมูก
ชิงตัว
โดนชิงตัวไปแล้ว
ที่หน้าเรือนจำคือถ้ามันบอกว่าพาไข่หมูกมา
ไม่ได้เลย
เจ้าหน้าที่ วอไง
เดือดร้อนแน่
ก็เลยสร้างปัญหาว่าไข่หมูกออกไปทำงานกวาดขยะหน้าเรือนจำ
แล้ว
แล้วมีพรรคพวก
พาหนี
เอารถพาหนีขึ้นไป เขาแก้ตัวอย่างนั้นพอลุงเจิมบอกมอบตัวถูกจับได้แสดงว่านายผู้นี้ก็คือมัน
กระเด้งแน่นอนและสุดท้ายแล้วก็รอดเป็นไปตามแผน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปอยู่กับหลวงเอียดเลยพอไปอยู่ได้สักพักหลวงเอียดโดนจับ
ถูกจับ โดนจับแล้วก็พอเอียดลงจับแล้วก็เอียดสั่งว่าให้พี่หลวงรับหน้าที่ทำงานแทนเขา
นั่นก็คือหัวหน้ากองโจร
กองโจร หนีเรือนจำมาถ้าว่าถูกจับได้สมัยนั้นนะโดนซ้อมแน่นอนเพราะว่าบารมีเราไม่ถึงแต่พอมาตอนหลังบารมีเรามากใครไม่กล้าแตะต้อง
ครับ เอาแหละคือพอหลวงเอียดโดนจับเข้าไปปุ๊บทีนี้ก็เป็นบทบาทของลุงนะครับของลุงเจิมนะครับก็คือเป็นหัวหน้าแทน
ครับ ใช่ใช่ใช่ ผมพาพรรคพวก
ย้ายมาอยู่ชุมพร
ไปอยู่ชุมพรอยู่ละแม
ครับ
3-4 เดือนได้พูดว่าไปสร้างปัญหาไว้เยอะไปฆ่าคนตายหลายคนไอ้คนที่เราไปฆ่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกเราหรอกแต่ว่าไอ้คนที่เอาเราไปไว้เนี่ยเขาเดือดร้อนเขาหุงข้าวให้เรากินเขาซื้อของมาให้เราใช้จ่ายเวลาเขาเดือดร้อนเราก็เอามึงบอกมาผมจัดการให้
คือเขาเหมือนเขามาบอกลุงเจิมว่าเขาโดนรังแกมา
ร้านนี้ ก็ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
เสร็จแล้วก็มาวางแผนผมบอกว่าจัดลูกน้องไป 3-4-5 คนแต่งชุดตำรวจครึ่งท่อนมั่งไม่ครึ่งท่อนมันแล้วก็ผมเป็นหัวหน้าชุด
ก็คือเป็นผู้กองเป็นหัวหน้าชุดเลย
เป็นผู้กองเป็นผู้กำกับไปรู้มีความแล้วก็เข้าไปตรวจค้
ครับ
นเสร็จไม่ได้อะไรเพราะมีกระแสบอกว่าบ้านนี้มีเงินอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 3-4 แสนแต่ว่าเราหาไม่เจอหลังจากนั้นรู้ว่ามันเอาเงิน 3-4 แสนนี้มาตั้งไว้ที่ปากประตูมันตั้งไว้ที่พระเจตีน
อ่าฮะ
เราหาไม่เจอพอทำนั้นเสร็จก็อยู่ไม่นานก็ไปจับเรียกค่าไถ่ที่หลังสวนที่ว่าตำรวจเข้าไปแล้วก็ไปยิงลูกน้องตายผม
ครับ ครับ
คนพิการแล้วก็ลูกน้องผมนี่ก็เอาตัวประกันมาขึ้นรถแล้วก็มันเข้าไปในบ้านก็ได้ขึ้นมาหลายแสนได้ขึ้นมาหลายแสนแล้วมันไม่บอกใครนะขึ้นได้มาดู 5-6 แสนเบกับผมบอกนี่ได้ขึ้นมาหลังจากนั้นก็ลูกน้องแยกย้ายกันไปหมดรีร่อนไปอยู่กระบี่พักหนึ่งกลับมาก็อยู่ไปอยู่มาแล้วก็พอมาตอนหลังก็ถูกจับเลย
จนมีเหตุการณ์ที่ รู้มาว่าลุงโดนลอบยิงใช่ไหมในโดยที่การมีการหักหลังกันในกลุ่มของน้าเอง
ใช่ใช่ ของลุงไก่เองอะใช่ใช่ใช่ที่เล่าให้ฟังว่าไปจับไอ้ลูกแกเป็นเลยนายอำเภอตอนแรกเราจะไปวางแผนไปจับที่ตรังแต่ไม่ได้ทำงานที่ตรังทำงานไม่ได้ก็เลยย้ายกลับมาแล้วก็มาทำงานที่พัทลุงอ่านพัทลุงแล้วก็ไอ้คนที่ยิงผมชื่อไอ้สดผมให้สร้อยไปเส้นหนึ่งกับน้ำหนักทอง6
ของ
บาทหลวงพ่อทวดองค์หนึ่งทีนี้มันเอาทองนี้ไปขายแล้วมันเอาไอ้หลวงพ่อทวดนี้มาคืนเราไปผม
ก็คือว่าเอาพระเนี่ยหลวงพระอย่างเดียวเนี่ยเอามาคืนให้เรา
เอาพระมา เอามาคืนผมก็รับคืนเสร็จแล้วผมก็เอาไปคืนให้เจ้าของมันเจ้าของคนที่ให้พระมา
ซึ่งเป็นหลวงปู่ทวด ครับ
ก็บอกเอานายหัวเขาไม่เอาแล้วเขาให้นายหัวไปแล้วนายหัวรักษาไปเถอะแต่ผมเรื่องระบบพระนี่ผมไม่ค่อยชอบผมไม่ค่อยเชื่ออะไรหรอกก็บอกว่าเอาไปเถอะเจ้าของก็ไม่เอากลับผมทิ้งก็น่าเกลียดหลังจากนั้นผมเอามาคล้องเสื้อไว้วันที่ผมโดนยิงกันเนี่ย
เหตุการณ์เป็นยังไงฮะวันนั้น
วันที่โดนยิงก็คือนัดจะไปเอาเงินจำนวน4,500,000ไอ้คนที่มายิงผมมันทำงานติดแล้วมันเอาตัวประกันมาให้ผมแล้วมันบอกมันไม่คว้าตัวประกันมันก็ออกอยู่ข้างนอก 3-4 วันมันกลับมาอีกมันบอกว่ามันเป็นห่วงพวกเราแต่ว่าที่ผมรู้ว่าไอ้ไม่สดคนนี้มันไปพบกำนันคนหนึ่งคนดังกำนันบอกเฮ้ยไม่ใช่ไอ้จอดมึงเดือดร้อนแน่เรื่องนี้ผมไม่ยอมหรอกลูกก็เป็นนายอำเภอ
อืม ครับ
เขาจะรวยแค่ไหนสุดแล้วมึงไม่รอดหรอกแล้วไอ้ใบสดคนนี้คิดนอกใจกลัวพอกลัวเสร็จแล้วก็กำนันนี่พาไปพบไอ้ผู้กับพาไปผู้
อืม อืม
ว่าก็วางแผนให้ไอ้สดกลับมาแต่มาวันนี้มายิงอ่ะมายิง
อืม เพราะความกลัวเลยเกิดการหักหลังเกิดขึ้น
อักหลังอีกอักหลัง หนังสือพิมพ์ผมนอนอ่านว่าพี่น้องชาวพัทลุงวันที่27นี้เดือนนี้
ครับ
พี่น้องจะได้รับข่าวดีวันที่27ผมต้องตาย แล้วผมก็ถูกยิงวันที่
ครับ
7ตามเป้าหมายที่เขากำหนดไว้มันยิงผม3 นัดไม่ระเบิดปืนไม่ลั่นมาลั่นบอกที่2เนี่ยผมด่าแม่พอด่าแม่กันเนี่ยกรามแล้วก็ยอดอก ไอ้สดนี้ก็เริ่มต้นกับผมไม่ได้รู้จักกันแต่ไอ้สดนี้มันในจังหวัดตรังมันก็ประวัติร้ายกาจ
ครับ ครับ
มันเคยถูกคดีประหารชีวิตแล้วก็มันไปอยู่ในเรือนจำแล้วก็ศาลยกฟ้องมาแต่ว่ามันก็เป็นคนเกเร
ครับ
คนนักเลงพูดอย่างนั้นคนนักเลงกว้างขวาง
ครับ
เสร็จแล้วตอนนั้นผมมีกลุ่มอยู่
ครับ
เป็นกลุ่มโจรไก่โมกันแล้ว
ครับ
กับพรรคพวกแนะนำมาว่าให้มาพบแต่ว่าไอ้สดนี้กับน้องชายผมเขาดีกัน
เขาซีกัน
เขาจี้กันแต่ว่าน้องชายผมไปถูกระเบิดตายอยู่ในป่า
อืม อืม
แล้วไอ้สดคนนี้เป็นคนไปขวางน้องชายผมแล้วก็มันมาเล่าให้ฟังว่าน้องชายผมมันเป็นคนขวางเอง
อื
นู่นมันปลูกต้นหมากไว้2
ม
ต้นที่บนเขาด้วย
อืม ครับ
ให้ผมไปดูแลได้มันปลูกไว้เราก็มีความลึกซึ้ง
อ่าก็
ว่าเอาโอเค
ครับ
ก็มาวางแผนก็ไอ้จับเยี่ยอะไรแล้วเพราะทำงานอื่นผมไม่ทำมันว่า ให้ไปจับไอ้คนรวยของเมืองตรังเอ้ยอย่างน้อย15
ครับ
ล้าน20 ล้านเราได้
ครับ
ก็เรามาคิดรวยในใจกันเลยก็ตกลงผลท้ายผมก็ไปนำทางเดินตัดเขานี้ไป2 วัน 2 คืน
โอ้
ไปนอนอยู่ที่จังหวัดตรัง 6-7 วันหมดเงินไปหลายแสนซื้อนู้นซื้อนี้บนเงินแสนผลสุดท้ายไม่ได้ทำไอ้สดคนนี้บอกในหัวมันผิดพลาดไปแล้วในหัวเสียเงินหลายแสนมันมาแก้ตัวใหม่แล้วก็เดินกลับมาพัทลุงก็มาจับไอ้ตัวนี้ ลูกแกเป็นอำเภอ
นายอำเภอนะ
ในจวนคลั่งตองล่วงกับผลสุดท้ายก็มันก็ไปวางแผนจับลุงจวนแล้วก็มันให้ผมรออยู่ที่ริมเขื่อนมันจะอยู่3
นะ
วันแล้วก็มันปาตัวประกันมาพอปาตัวประกันมาผมก็พาขึ้นเขาไปวางแผนบนเขาซื้อกับข้าวตามไปกินเสร็จแล้ว
ไปเป็นตัวประกันเรียบร้อย
ได้ตัวประกันแล้ว
ครับ
ก็ผมประกาศว่ามีใครบ้างไหมที่เฝ้าตัวประกันคนนั้นไม่เฝ้าคนนี้ไม่เฝ้าไม่เฝ้าออกไปข้างนอกเสร็จงานแล้วก็มาค่อยมาว่ากันไอ้สดคนนี้บอกว่ามันไม่เฝ้าในหัวเพราะมันมีภาระข้างนอก
ครับ
ผมไม่ต้อง ก็ไม่ต้องเฝ้าผมจัดไอ้พวกนี้เฝ้าแล้วมันก็ออกไปข้างนอกนั่นก็ไปออกไปพบคนนั้นพบคนนี้ผู้ว่าสั่งการมาเลยว่าคดีมึงที่จังหวัดกระบี่จังหวัดตรัง
ครับ
4-5 คดีกูช่วยให้มึงหมดกูลบล้างให้มึงหมดแต่มึงต้องทำงานนี้ให้ผู้ว่า
อืม โอ้ก็คือว่ายื่นข้อเสนอให้คนให้นายสดเนี่ย
ไอ้นายสดช่วยเหลือตัวกันไม่ปลอดภัยแล้วถ้าเป็นไปได้ยิงไอ้หมูให้ตายเนี่ยก็มันกลับมาแล้วผู้ว่าเป็นคนสั่งบอกว่าถ้ามึงช่วยตัวประกันมาปลอดภัยยิงไอ้หมูตายคดี 4-5 คดีกูช่วยมึงหมดแล้วมึงเอาไปเลย500,000 บาท เอาเงินสดจากกูไว้เป็นเงินของผู้ว่าโดยตรง
อืม มีเงินรางวัลด้วย
การนั้นเลยเรื่องมันก็เลยกลับมา
เอาล่ะทีนี้กลับมาแต่ในกลับมาในรูปแบบของเขาเรียกว่าหนอนบ่อนไส้
หนอนหมอนใต้เขาเรียกหนอนหมอนใต้
ทำงานให้หน่วยงานราชการแล้วทีนี้
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้กลับมาเป็นโจรเหมือนเราแล้ว
ไม่อะแล้ว
แต่เราไม่รู้ตอนนั้น
เราไม่รู้พวกผมทุกคนเลยก็บอกนายหัวไอ้สดเข้ามาครั้งนี้ผิดปกติพาปืนมาด้วยนะปืนอาวุธสงคราม MP6 ผมก็สันนิษฐานว่าน่าจะมีส่วนแนวโน้มมากเรื่องนี้แต่ว่าลูกน้องผมมาคุยกับผมว่าอีตัดสินใจยิงไอ้สดฆ่าไอ้สดแต่เพราะไข่หมูคนนี้ทำไม่ได้
เพราะอะไรฮะทำไม
เพราะอะไรอุดมการณ์โจรไม่มีสัจจะแต่ผมต้องมีสัจจะ มาฆ่าลูกน้องโดยไม่มีเหตุผลเหตุผลไม่ชัดผมไม่ฆ่า
หลักฐานคือยังไม่มี
ยังไม่มีเพียงแต่อัตวิสัย
เราจะตัดสินใจไม่ได้
แล้วผมบอกกับลูกน้องบอกว่าหลังจากประมาณนี้เสร็จเมื่อรู้แล้วยิงเลย
อืม
แต่ให้ชาวบ้านรู้ว่าไอ้คนคนนี้ไม่ได้มาอยู่กับผมแล้วไม่ใช่เด็กไข่หมูกแล้วจับมายิงเลยแต่ถ้าเขาคิดว่ามาอยู่กับกินมานอนกินอยู่กับเราเราไปยิงผมไม่ได้
อ่ะ เอาแหละ
ผมรักศักดิ์ศรีตรงนี้
เอาแหละอันนี้คือการตัดสินใจของลุงเจิมนะคือว่าปล่อยมันไปก่อนยังไม่มีหลักฐาน
อุดมการณ์ ครับ ปล่อยไว้ก่อน มีหลักฐาน
แล้วหลังจากนั้นมันเกิดเหตุยังไงฮะ
พอมันวางแผนมันกลับมาพอกลับมาเสร็จแล้วก็ผมพาขึ้นไปอยู่บนเขาแต่มันเอาวิทยุมาเครื่องหนึ่งวิทยุของตำรวจที่ไอ้โหลไอ้โหล
ครับ วอเนี่ยฮะ
วอแหละแต่เราไม่รู้
อ่าฮะ ครับ
เราไม่เข้าใจระบบตรงนี้มันว่าพรรคพวกให้มาแต่เราทำไม่เป็นไม่รู้จะทำอย่างไรเลย แต่ไอ้สดนี่พอได้โอกาสมันไปขี้ไปเยี่ยวมันเข้าไปป่ามันไปวอเราไม่รู้ไปวอหาใครอ่ะแต่อันนี้เข้ามานะ
คือมีเสียงตอบโต้มาจากเครื่องนี้
ตอบโต้มาเราไม่รู้จะรับไปส่งกับใคร
ครับ
เราไม่เข้าใจมาเข้าใจตอนที่ยิงกันแล้ว
ครับ
ฆ่ากันแล้วแสดงว่าไอ้ไม่สดจงใจแล้วเสร็จแล้วก็วันที่ผมบอกว่าวันนี้ผมจะได้เงินวันที่27เนี่ยเขารู้หมดไอ้ไม่สดคงเนียมเนี่ย
ครับ
มันลงมาจากภูเขาเลยลูกน้องผมบอกนายหัวสั่งแล้วอย่าไปมั่วอย่าไปออกไปพลาดไอ้สดไม่ฟังข้องใจนายหัวข้องใจนายหัวแล้วมันฉวยปืน M46 มาด้วยวันนี้มายิงผมวันนั้นลูกน้องผมไม่ให้มาอย่าเอาปืนไปมึงไปมึงไปมือเปล่าเลย
ถ้าจะออกไปก็ออกไปมือเปล่า
ออกไปเลยมือเปล่าเลยก็มันพาลูกน้องผมมาคนหนึ่งมันทิ้งลูกน้องผมไปที่บนเขาด้วยมันก็ลักหนีมาตอนนั้นก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยขัดปืนขัดอย่างนี้ว่าบ่ายโมงเงิน4,500,000
รอรับเงินแล้ว
รับปืนได้บ่ายเลย
อารมณ์ดีแล้วขัดปืนแล้ว
นอนอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้บ้านคนที่ผมไปอาศัยอยู่เขารู้แล้วว่าไอ้สดมาแต่เขาไม่บอกว่าผมอยู่ไหนแต่มันเดินมาจนได้เลยเฮ้ยนายวัวเนี่ยพอผมตกโคเสร็จแล้วมันหยิบปืนเลยปืนที่ผมตั้งไว้นายวัวปืนบอกนี้ผมเอาใช้นะ ได้คุ้มกันนายหัวเราจะคิดยังไงอ่ะถ้าเราไม่ให้ก็มันน่าเกลียด
ครับ
เราเป็นผู้นำด้วยนึกในใจว่าเอาไปเถอะปลดแม็กกันมันไปแล้วก็
พร้อมกับแม็กอีกหนึ่งแม็ก
แล้วก็ปืนอีกบอกหนึ่งที่อยู่ที่ลูกน้องเอามามึงไม่ต้องถือเอามากูผลสุดท้าย3 คนมีปืน2บอกผมบอกหนึ่งไอ้นี้บอกหนึ่งไอ้นี้ไม่มี
ลูกน้องไม่มีอีน้องอีกคนไม่มี
แล้วก็เดินไปรับปืนเข้าไปในหุบเขาเหรอตอนที่ผมอาบน้ำอยู่มันเวียนยิงผมแต่มันมาคิดว่าถ้ายิงแล้วให้ได้เงินด้วยไอ้ยิงไอ้ตัวยิงคิดว่าต้องได้เงิน4,500,000หักหลังกันแล้วว่าผมมาปั๊บผมบอกพวกว่ามึงไม่ต้องบอกไอ้สดนะกูไปแล้วพอไปถึงปั๊บไอ้นู้มาตอนหัวเช้ามันมาบอกว่าบ่ายโมง4,500,000เอาจากมันไปเลยเงินมาอยู่ที่กูแล้วพอไปถึงปั๊บไม่มีมีอยู่สักล้านหนึ่ง
ไม่มีเงิน
ถ้านายหัวจะเอาล้านหนึ่งผมไปเอามาให้
เอาแหละ
แต่ถ้านายหัวยอไอ้ครบ4,500,000พรุ่งนี้
ผัดเราไปอีกวันพรุ่งนี้
ก็จำเป็นแล้วเราไม่รู้จะทำเกมมันเดินอยู่งั้นเราเอ๊ะยัดแม่กูไม่รู้อย่างไรแล้วก็เลยตัดสินใจฉีกซองบุหรี่ก็เขียนบอกว่า
ซองบุหรี่นะ
พรุ่งนี้ถ้าไม่ได้เงิน4,500,000พ่อมึงตายมึงจำไว้ด้วยกูไอ้ไข่หมูเติมเกียรติ
ลงชื่อด้วย
ก็บอกชื่อไปดิถ่ายรูปไปด้วยอ่ะถ่ายรูปไปก่อนตอนที่กอดตัวกับตัวกันผมจะถ่ายรูปผมทุกครั้งเลยยืนยันเอาเงินยืนยันให้ญาติมันเห็นว่าต
ว่าไข่หมูตัวจริงั
วจริงไม่ใช่ตัวปลอม
ครับ
ผมก็ทำอยู่ทุกอย่างนั้น
ครับ
ผลสุดท้ายก็ไม่รับไม่ได้พอไม่ได้ก็เดินมานั่นแหละมันว่านะหัวอย่าเดินอย่าเดินไวรอมันด้วยรอมันด้วย
คนชื่อสดบอกถูกไหม
ว่าไอ้รอมันยิงแล้วเอินก็ไม่ได้เลยยิงแล้วผมก็เดินไปสันควรไปยืนพักผ่อนก็มันบอกว่าใจเย็นพอไปถึงที่พักทอดเนื้อวัวผมทำวัวตัวหนึ่ง
ครับ
ย่างไว้อย่างดีเลยกินแล้วซื้อเหล้าไปเตะยากลมกินพรุ่งนี้ได้รับเงินเดินออกไปแค่ที่ว่าได้ยิงเลยพวก ผมได้ยินเลยแต่ว่าผมนึกว่ามันเราไปเหยียบไอ้ไม้หลามลูกที่สอง
อืม
โป๊ะหลามลูกที่สองตัวลูกที่สองออกลูกที่สามก้าวไปผมจ่อตรงนี้เลย
หันไปคือ
นี่
หันไปคือปลายกระบอกปืนนี่มาตรงนี้แล้ว
ก็ถึงนี่อยู่นี่
โอ้โห
ปุ๊บคว้าปืนก็แย่งกันมาแย่งกันไปแย่งกันมาแย่งกันไปมาเสื้อที่ผมแขวนไว้หลวงพ่อทวด
ปุ๊บ ที่มีหลวงปู่ทวดด้วย
หลวงพ่อทวด
พาดบ่าไว้
บาดบ่าแล้วก็พอควัดหลวงพ่อทวดเสื้อตัวนี้ตกหล่น
พอปั้มกันนะปั้มแย่งปืนกันเสื้อตกไป
ตกหล่นแล้วแย่งปืน แล้วไอ้ปืนบอกที่ยิงผมไม่ระเบิดนะไอ้ลูกน้องผมไปแย่งไอ้นู้นอย่าลึ่งอย่าลึ่งอย่าลึ่งไอ้ลูกน้องมันยังคิดว่าเป็นการลึ่งว่าไอ้นี้ยิงไม่ใช่ยิงจริงยิงลึ่งว่าช่วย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 
อ๋อก็คือว่าเหมือนแย่เหมือนเล่นเหมือนเล่นเหมือน
ก็ช่วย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 ไอ้นี่ก็แย่งวางปืนบอกนี้ไปแล้วก็แย่งปืนผมไม่ใช่แย่งปืนมันตกลงมันก็ช่วยนี่แค่นี้ลุกขึ้นแค่นี้ตองอย่างนี้แต่ผมก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วเย็ดแม่เย็ดแม่
ครับ พูดคำนี้มา
เย็ดแม่กันแรกเลยปึ้งนี่
เข้าปาก นี่นะทะลุนัดที่สอง
นัดที่สองเข้ายอดอกนี่
เข้ายอดอก
เกียนัดที่สามเจ็บนิดเดียวแต่
เฉียดขาไป
เจ็บขาสามนัดยิงพอสามนัดยิงอ่ะผมก็เดินลงมาควรมาร้องรับ
คือพูดไม่เป็นภาษาแล้วเพราะว่าผลของการที่โดนวิถีกระสุนเข้าปากเนี่ยกรามเราเหมือนหัก
พอสายเลย เลือดไปหมดเลย โอ้ อักแล้วอักแล้ว
ถูกไหมฮะ
อู้อักตลกปวดไหลปักพวกบอกว่ามันจะอีตามไอ้คนที่ยิงเลยมันบอกว่านายหัวถูกซุ่มยิงนายหัวถูกซุ่มยิง
ครับ
มันชูปืนมาด้วยนะก็มันเดินไปประมาณสักเส้นได้มันไปเป็นลมตั้งอยู่
คนที่ยิงลุงเนี่ยนะ
มันไปเป็นลมตั้ง
ไปเป็นลมซะงั้น
แล้วตำรวจกำลังเดินมาตำรวจกำลังขึ้นมาอีมาสมทบตรงนี้ผมบอกไม่ชอบไม่ต้องตามไปพาผมออกไปก็พาผมออกไปแต่ถ้าเราไปอ่ะก็มันต้องตายเพราะมันเป็นลมอยู่ตำรวจมาถึงเจอนอนเป็นลมอยู่ไอ้ตัวไอ้สดนี้ผมก็พาขึ้นควนเลยนั่นก็อยู่ได้2
ครับ
วันไปถูกจับปัตตานี
คนที่สดก็คือที่เป็นลมอยู่เนี่ยคือตำรวจก็ได้ตัวไป
คือไอ้สดตอนที่เป็นลมมาสวนทางกับตำรวจก็มาร่วมมือกับตำรวจแล้วก็มาที่เขาคิดว่าผมถูกยิงตายอ่ะก็มาที่เกิดเหตุ
พาสดมาด้วย
ไอ้สดเป็นคนพามาเองว่าที่ยิงตรงนี้
เป็นคนพา หลังจากที่ฟื้นสติมาแล้วถูกไหมฮะ
พอยิง เสร็จแล้วพอไม่เห็นผมเห็นแต่รอยเลือดก็ตำรวจบอกอยู่ไม่ได้แล้วก็พาลูกน้องบุกขึ้นไปดูไปชิงตัวประกันเพราะมันกลัวว่าตัวประกันจะถูกฆ่า
ก็คือว่าเขาไม่ได้โฟกัสตรงนี้แล้วเขาก็ไปหาที่ตัวประกันเลย
บุกไปนู่นเลยนั่นพอรุ่งเช้าก็ยิงเลยไอ้ ลูกน้องตายคนหนึ่งบาดเจ็บสอง
ลูกน้องคนที่เฝ้าอะนะที่เฝ้าตัวประกัน
คนที่เฝ้าเลยนู้นตายคนหนึ่งบาดเจ็บสองคน
บาดเจ็บสองแต่ในขณะนั้นนะลุงเจิมหนีไปแล้ว
หนีไปอยู่แล้วกับผมไปนอนดูข่าวอยู่ว่าถูกจับคนไหนตายตายพอเรียบร้อยแล้ว
ครับ กับคนชื่อสดที่ยิงรอบยิงลุงก็คือว่าไปกับตำรวจไปอยู่กับเจ้าหน้าที่
ตำรวจก็คือตำรวจก็พาไปพบผู้ว่าผู้ว่าบอกผลงานมึงดีอย่างนู้นอย่างนี้ปืนสองบอกที่มันเอาไปจากเราก็ผู้ว่าให้ไปหมด
ครับ
วันที่มันนอนตายก็สองก็บอกนั่นแหละปืนที่ไปบอกกับ9 มมบอก
เจิมจะบอกว่าสุดท้ายแล้วนายสดเนี่ยก็มาเสียชีวิตภายหลัง
ไปห
มันคือเหตุการณ์เป็นไง
ลังจากผมถูกยิงแล้ว 3-4 วัน 5 วัน
แล้วข่าวมายังไงฮะที่ลุงเจิมรู้ว่ามันเขาเสียชีวิตได้ยังไงฮะ
คือมันข่าวมันออกข่าวเด็ดออกมาเลย
ครับว่า
ลูกน้องไข่หมูสายสดถูก
วิสามันแล้ว
วิสามันแล้วยิงตำรวจตายคนหนึ่ง บาดเจ็บ2 คนแต่ว่าศพไอ้สดเราเห็นแล้วเละเทะหมดเลยแต่ไอ้ศพตำรวจเราไม่เห็นแต่ว่าออกว่าวิสามันไอ้สดแล้วที่จับเยื่อข้าใส่กับไข่หมูกตอนนั้นเรานอนอยู่ในบ้านเขาอยู่ได้2 วันกันนั่นแหละแล้วไอ้เจ้าของบ้านนี่เขาเป็นยามธนาคารขอให้ผมอยู่วันนี้ก็ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็มันมีตำรวจเข้าไปในซอยน่ะไม่รู้กี่คนแบกไอ้บันไดอ่ะอีไปส้มรอบไฟอ่ะเดี๋ยวคนนี้มาเดี๋ยวคนนี้มา
เปลี่ยนหน้ามาตลอด
ตอนนั้นรู้แล้วก็รู้แล้วว่าผมอยู่ในบ้านนี้แต่ว่ายังไม่ได้บุกจับผมก็เลยตัดสินใจออกมาพอตื้อก็ติดอย่างนี้
แผลก็ยังไม่หายนะ
แล้วหายยังไงอ่ะเสร็จแล้วก็เดินไปมาถึงปากพอหนึ่งผมเห็นเลยจุด3 คน3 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 คนไม่มีคำแต่งตัวตำรวจลอกเครื่องแบบไป3 คน4 คน 5 คน 6 คนเอ๊ะเรียบร้อยแล้วกูนายชุบแล้ว ถ้ามึงแน่จริงมึงแหกเรือนจำกูจะลาออกจากเจ้าหน้าที่อย่างนั้นจับมือทีครับลูกพี่คืนฟุตบอลโลกวาทินมันแข่งกับอะไรผมจำไม่ได้แล้วผมก็มาวางแผนอยู่ประมาณ3 เดือน 4 เดือนได้จากนั้นแล้วกันผมประกาศทุกวันว่าคืนฟุตบอลโลกผมจะแหกเรือนจำแต่เจ้าหน้าที่กับผู้ต้องขังหาว่าเราบ้า